สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ ก็จะพาทุกคนไปชมสวนบ้านหนูนะคะ ว่ามีอะไรดีบ้างนะคะ โดยที่ไม่ต้องซื้อนะคะ แม่เป็นคนปลูกเองค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนคะก็จะพาไปดูสวนนะคะ นี่ สวยมากๆเลยค่ะ แม่เป็นคนปลูกเองนะคะ เวลาจะกินก็ไม่ต้องไปซื้อให้มันยุ่งยากค่ะ วิ สวนบ้านตัวเองนะคะ แต่ไม่รู้ว่าผักอะไร นี่ สวยๆมากเลยค่ะ ใครจะมาซื้อมาซื้อได้นะคะ พิกัดบ้านยางสักกะโพหลุมค่ะ อำเภอม่วงสามสิบ วิ สวยมากเลยค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นต้นมะม่วงนะคะ แล้วก็มะละกอค่ะ มีเรือด้วยนะคะทุกคน แม่เอามาปลูกผัก คือดีมากๆค่ะ โคตรสวยเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นมะนาวนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นมะพร้าวนะคะทุกคน มีหมดค่ะ นี่ก็สวนเหมือนกันนะคะ ค่ะสำหรับ วันนี้แล้วก็พาทุกคนมาชมชมสวนเสร็จแล้วนะคะ ค่ะวันนี้ว่าก็พาทุกคนมาชมสวนเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ และ สำหรับวันนี้น้องวาสสาวอุบลก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย